สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า War Thunder นะครับ และรถถังที่ผมจะนำมาเล่นในคลิปนี้นั่นก็คือ Magach สาม นะครับ เป็นรถถังสัญชาติ อิสราเอลนะครับผม อยู่ในสายวิจัยของอเมริกานะครับ เป็นรถถังพรีเมียม Battle Rating อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด และแรงห้านะครับ มีปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มม เป็นปืนกระบอกเดียวกับ Leopard หนึ่งนะฮะ ผมจะต้องขับรถลงเนินครับ เพราะว่ามันอันตรายไปหน่อย เสียงเครื่องยนต์โคตรเท่อะ อย่างเงี้ย เสียงเครื่องเทอร์โบครับ หรือเปล่า ผมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ เออนู่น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 ไม่รู้ว่ามันกด สปอตผมไปหรือยัง โอ้โห ล่วง มีรถถังหนึ่งคันอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นอะไรไหมนั่น มันแมน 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 ขับแบบนิ่งๆ ตูม อันนี้มีแทง destroy เอาแล้ว ผมเหลือคนเดียวนี่ อะไรกันนี่ เพื่อน เพื่อนหายหมด เพื่อนที่มากับเรานะครับ หายหมดเลย ถอยก่อน ถอยครับ ถอยครับ ถอยครับผม โอเค อ่า ดูนะครับ ถอยรถไหม ถอยรถ ถอยรถ reload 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 โอเค beautiful อ้าว เฮ้ย เหมือนจะมีศัตรูด้านหลังนี่นะฮะ โอเค มีศัตรูตรงนี้ อาร์ตี้ลงไป โอเค เข้าครับ ผมเห็นศัตรูแล้ว อย่างเยอะอะ ยิงตัวไหนดีวะ ไอตัวนี้ โอ้ เอ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่เห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็น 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 Loader อ๋อ gunner มันจะยิงผมแล้วไม่ปืนยิงควาย โอเค มันมีตัวนึงตรงนี้ หลังเข้าหรือเปล่าดูก่อน เพื่อน ฉันต้องการนายนะ เออ มันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้วใจเย็นใจเย็น ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ โอเคสวย ยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้ อุ๊ยอะไรอะเอ้าอ๋อ เอ ดี สี่ ของฝรั่งเศส ไทเกอร์สองเราตายเลยครับเลยไทเกอร์อุ้ยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เนี่ย ไทเกอร์ร้อยห้ามม ไทเกอร์ร้อยห้ามมตายครับ ระเบิดล่วง อ๋อลาก่อน baby <laughs> มันเอาเราจนได้ครับมา เครื่องบินเจส เอา air target มาเลย ผมไม่มีระเบิดครับ เอาไปเล่นในโหมดรถถังเอ้ยไปในโหมดเครื่องบินก็ลำบากครับ นรกมากๆอ๋อทำไมทำอย่างนั้นน่ะ มันล่วงหม่งพื้นไปครับทำไม่เป็นไร เราก็จะบินคอย support นะครับ ดูห้อง cockpit บ้างครับ ว้าว ว้าวโคตรเท่ วัสดุเพื่อน เท่ใช้ได้เลยครับแต่ต้องระวัง เอส พี เอ อ่านั่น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  Look at this คุณสตูมาละ โอ้ทำไมมันลำสีขาววะเนี่ยลายพรางเหรอ ลายยิงมาเลย เออมี เอส พี เอ ข้างล่าง น่ากลัว ตายเย้เฮ้ บินออกจากห่างๆก่อนครับจะโดน เอส พี เอ สอย โอเคด้านหลังมีศัตรูสปอนเครื่องบินมา ดึงขึ้นก่อน เราต้องอยู่ที่สูงครับ เดมดิเดมเดม น่าจะเป็นเครื่อง bomber เลี้ยว Attack วิ เสียงอะไรวะ เสียงเป็นปืนใหญ่ อ๋อเสียงเพลงครับ เสียงเพลงประกอบฉาก อ้าวล่วงไปครับผม ไม่อยากลงไปข้างล่างเลยครับลงไปทีนี่ โอกาสตายสูง ในแรงแบบสูงๆเนี่ยก็จะมีรถถังที่มันทันสมัยนะฮะ ไม่เหมือนในสงครามโลก โอเคพวกเราสปอนคือมีมาเพียบเลย อุ่นใจได้ เราคุ้มกันพวกนายอยู่ เออเฮ้ย เหมือนมีรถถังยิงเราอยู่นะ มีสะเก็ดระเบิดแตกบุ่ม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 อย่างเงี้ย ยิงสูงๆอีกนิดนึง โอเคครับสวยงาม ศัตรูโอเค ตามนี้ ลงไปยิง รถถังเล่นๆกันดีกว่า เก็บแต้ม อี เอ็กซ์ พี Critical Hit รีบบินเร็วรีบบินเร็ว เอส พี เอ็ม ยิงเราอยู่ หายไปไหนแล้ววะ ตาย เอาอย่าเฮ้ยคือบินตามหลังผมมา ใช่คือบินตามหลังผมมาครับผม เป็นเครื่องบินใบพัดจะมาตามเครื่องบินเจ็ตเหรอ เจ้าพลาดแล้ว อ้าวหายละสายตาทีเดียวหายไปเลย อ้าวนี่นี่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น บินสูงสูงบินสูงสูง เป็น อ่ะหนีไปละ บอกแล้ว อย่าตามพี่เลยน้อง
I agree.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วมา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  มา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 มียา ดึงขึ้นก่อนเอออ๋อคิดข้อฮิตไป อ่า ไฮดรอลิกเสีย Victory สวยงามครับตอนนี้ ไฮดรอลิกเสียครับเราเลี้ยวไม่ได้แล้ว เตรียมตัว eject อ่า Nice good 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 แนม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  นี่ไงยังไม่ได้ปลดล็อกระเบิดเลยนะ โอเคมาเก็บต่อไป เจอแต่ด่านหิมะ ให้มันได้อย่างนี้สิเราจะไปจุด C Let's go เฮ้ยพวกพวก เราจะไปจุด C โอ้นี่นี่นี่มากาดเหมือนกันเลยนะครับ Magach สาม เย้ อยู่ไหนกันหมดเพื่อน
Attention to the designated grid zone. Repairing. Attention to the map.
ตัวอยู่ไหนหมดฮัลโหลโอ้โหโดนยิง ตัวอยู่ข้างหน้าเว้ยเฮ้ย
Our victory is near. Attention to the map.
มีตัวตรงนี้เพื่อพวก อาร์ตี้โดนครับ แรมระจอด มันยิงเข้าสิวเราครับ ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ โอเคเพื่อนเราประกบขวาละ โอ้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  ไทเกอร์พีว่ะ มันมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย
It seems we missed. The enemy has been destroyed. Attention to the designated grid zone. Attention to the map.
โอ้ยโดนยิง ยิงควันล่อสักนิด เมื่อกี้นี้มันมันยิงอ๋อนี่ไงมันยิงเกาะ อี อาร์ เอ ของเรานะครับ ใส่กล้องเล็งไว้โอเคตายครับ เนี่ยดูดิ <laughs> อี อาร์ เอ ด้านหน้าเราหายไปเลยดู แหว่งเลยนะครับ ป่าป่าเราจะเคลื่อนตัวรถไปสักนิดนึง ขวาจะเพิ่งเข้านะ
Allied forces have captured a zone.
หลบตรงนี้แป๊บ โอเคเรายึดฐานได้หมดเลยเว้ยเยี่ยม ทีมดีมากครับจังหวะนี้ เดี๋ยวไปทางขวาก่อน เฮ้ยอะไรนะโอ้โอเคเพื่อนเรา เฮ้ยอะไรวะ เครื่องบินเครื่องบิน อ่านั่นนั่นนั่น
Attention to the designated grid square. Let's keep the pressure on. Victory is close.
เดี๋ยวเราจะเคลื่อนรถไปข้างหน้าครับ เฮ้ยยิงพลาด โอเคมันไม่เห็นผม โอเคโอเคเพื่อน ใช้ลูกจอกเกาะดีกว่า แต่ก็ถูก โอเคตายครับ โอ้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  ยิงไม่เข้าแย่ละ โอเคเพื่อนโอ้โห thank you
Gramercy.
เมื่อกี้ลูกนี้ยิงไม่เข้าได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค เรามาเป็นเครื่องบินกันดีกว่าครับผม เฮ้ยเอาลูกเจาะเกราะมา อ่า ground target เราจะได้มาปั้นเครื่องบินด้วยครับ เครื่องบินผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลดล็อกระเบิดมาเลย โอเคประมาณนี้ครับผมสวยงาม อ่ามีเครื่องบินศัตรูด้วยครับ มันอยู่ไหนไอ้รถถัง Destroyer เมื่อกี้นี้ หลังคามันน่าจะบางอยู่นะ โอ้โห โอเค ตายคู่ก่อน อ๋อเรากำลังร่วง